สวัสดีครับ วันนี้ผมออกเช็คหมายตกปลากดตามเคยครับผม วันนี้ผมคมสัน fishing ก็มาตก ปลาที่ฝายบ้าน ท่ากกตาลหรือบ้านวังซองที่เดียวกันครับผม ก็ มาถึงลงไปสักพักนะครับ ก็พอมีตัวให้เห็นครับผม อ่านี่คือตัวปลา ของวันนี้ครับ น้องตัวไม่ใหญ่ครับ น้องน้ำแรกๆ สามสี่ตัว ครับผม ก็วันนี้ผม นำทัพมาโดยเหยื่อตกปลากดสอพาณิชย์ เหมือนเดิมครับผม ยี่ห้อนี้เขาเด็ดไว้ใจได้ สโลแกนของเขามีไว้ว่า กินไม่แรงเรียกปลาได้ดีมีตัวเป็นดูนครับผม นี่คือเหยื่อตกปลากดสอพาณิชย์ครับผม วันนี้ผมก็ออกมาเช็ค ตามหมายมาเรื่อยๆครับผม ก็มาถึงที่บ้าน วังซองก็มีตัวครับกินเรื่อยๆครับผมก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะนะ ที่รับชมก็คงไม่ได้ไปเห็นตอนผม เยื่อปลาหรือวัดปลาติดขึ้นมาครับผม ก็คลิปนี้เหยื่อสอพาณิชย์ กราบขอสวัสดีครับผม